สำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเมืองเก่าน่าน อปท.น่าน กรมส่งเสริมวัฒนธรรม วัฒนธรรมจังหวัดน่าน สภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน และภาคีเครือข่าย จัดการประชุมสัมมนาวิชาการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเรือยาวไทย สู่สากล เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องแกรนด์บอลลูม โรงแรมเทวราช อำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายกฤษเพชร เพชรบูรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาวิชาการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเรือยาวไทย สู่สากล
ครับ เรียนท่านผู้อำนวยการอพทครับท่าน นาวาอากาศเอกอธิคุณคงมี ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษหกคุณสุภรดา การดิษยกุลนะครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมเจ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็ ท่านแขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการครับผมกฤษเพชรเพชรบูรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับผมได้สัมผัสมาแล้วในความเป็นน่าน สิ่งหนึ่งที่ วันนี้ ที่มีความเป็นน่านอย่างยิ่งก็คือน่านเนิบเนิบ คำว่าเนิบเนิบเนี่ยเนาะก็หมายถึงค่อยๆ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 ไปนะครับ
นายกฤษเพชร เพชรบูรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน กล่าวว่าเอกลักษณ์ของเรือเมืองน่านไม่เหมือนจังหวัดใดในประเทศไทย คือเป็นเรือที่ขุดจากไม้ทั้งต้น หัวโอ้ หรือหัวโขนเรือ จะเป็นรูปพญานาค และหางวันหรือส่วนหางเรือ จะเป็นหางหงส์ เชื่อกันว่าพญานาคมีความศักดิ์สิทธิ์ที่จะบันดาลให้ฝนฟ้าอุดมสมบูรณ์ สามารถทำไร่นาได้ตามฤดูกาล และมีครูภูมิปัญญาหรือที่เรียกกันว่าสลาอยู่เป็นจำนวนมาก ที่ยังคงมีการแกะสลักหัวเรือเพื่อนำมารับใช้งานประเพณีต่างๆ ตลอดจนส่งต่อวิถีวัฒนธรรมให้แก่รุ่นต่อไป
จังหวัดน่านสิบห้าอำเภอนะครับ อยู่ในลุ่มน้ำน่านแม่น้ำน่าน สิบสี่ อำเภอ
นาวาอากาศเอกอธิคุณคงมี ผู้อำนวยการองค์การบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ประธานในพิธีกล่าวว่า การประชุมในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่จังหวัดน่าน ภาคีเครือข่ายวัฒนธรรมในประเทศไทยและต่างประเทศจะได้มาร่วมกันสร้างความร่วมมือให้เข้มแข็ง เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาด้านเรือแข่งระหว่างกัน ตลอดจนเป็นการยกระดับงานเทศกาลประเพณีของจังหวัดน่านสู่สากล ซึ่งจะเป็นรากฐานในการพัฒนาให้เมืองน่านก้าวสู่การเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกต่อไป
ในการดำเนินกิจกรรม ครับแล้วก็ขอให้การดำเนิน การกิจกรรมในวันนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการครับวันนี้ได้เวลาสมควรผมขอเปิดการประชุมสัมมนาวิชาการ มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเรือยาวไทยสู่สากลณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมีผู้อำนวยการ องค์การบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพทนะคะ
การที่จะขับเคลื่อนเมืองน่านสู่การเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ด้านหัตถกรรมและศิลปกรรมพื้นบ้าน ต้องให้ความสำคัญกับปราชญ์ศิลปิน ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น การนำทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาต่อยอดเพื่อการสร้างคุณค่ามูลค่าทางเศรษฐกิจให้เกิดรายได้ของชุมชน การฟื้นฟูสนับสนุนการสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อกระตุ้นกระแสวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมท้องถิ่นในระดับประเทศและภูมิภาคอาเซียนพร้อมกัน การจัดงานประชุมในวันนี้มีเครือข่ายวัฒนธรรมในประเทศไทยจำนวน เจ็ด จังหวัดได้แก่ จังหวัดนราธิวาส จังหวัดชุมพร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดหนองคาย จังหวัดสกลนคร จังหวัดพิจิตร และจังหวัดน่าน เครือข่ายในระดับอาเซียนจำนวนสองประเทศได้แก่
เมื่อสักครู่รับแต่ของที่ระลึกนะคะ ขออนุญาตเชิญอีกรอบหนึ่งเพื่อรับเกียรติบัตรค่ะ
ผู้แทนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สปป.ลาว ผู้แทนจากราชอาณาจักรกัมพูชาเข้าร่วมนำเสนอผลงานทางวิชาการหรือองค์ความรู้ภูมิปัญญาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างวิถีชีวิตริมน้ำและประเพณีการแข่งเรือประจำถิ่น เพื่อให้เกิดการเผยแพร่องค์ความรู้
ประชาชนลาว
เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาระหว่างภาคีเครือข่าย
นี้นะคะขอเรียนเชิญผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม
ทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อไป
หัวหน้าส่วนราชการได้บันทึกภาพร่วมกันในเวลานี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการประชุมสัมมนาวิชาการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเรือยาวไทยสู่สากลค่ะ The Riverside Culture Heritage Thailand, Laos and Cambodia Traditional Boat Racing Conference ในวันนี้นะคะ เป็นชมหน้าของผู้ใหญ่ที่ผลักดันในเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของมรดกนะคะทางวัฒนธรรมที่จะสืบทอดสืบต่อกันไปค่ะ เพื่อที่จะได้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราต่อไปนะคะให้ลูกให้หลานโดยไม่ถูกโซเชียลมีเดียกลบไปนะคะค่ะขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะอ๋อขออนุญาตให้สามท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะช่างภาพเรียบร้อยนะคะวันนี้สื่อมวลชนมาจากหลายแขนงเลยนะคะ
เกริ่นมาซะยาวเลยว่าทำไมสายน้ำกับคนน่านจึงต้องไปด้วยกัน ทุกชีวิตในน่านใช้น้ำจากแม่น้ำน่านและลำน้ำสาขาในการหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับในการ
แล้วก็
ดำ
ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะคะทุกจังหวัดเลยค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ภาพต่างๆนะคะในวันนี้ก็สามารถที่จะไป เก็บภาพนะคะที่ถ่ายในวันนี้ค่ะผ่านทางเพจของประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านนะคะวันนี้มาด้วยนะคะแล้วก็สื่ออีกหลายแขนงค่ะที่มาร่วมบันทึกภาพทุกท่านในวันนี้นะคะและท่านประธานในพิธีนะคะนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมีค่ะ เจ้าหน้าที่และผู้บริหารของอพทเองนะคะก็เป็น องค์การมหาชนที่ขับเคลื่อนนะคะ ให้จังหวัดน่านของเราได้ ดำรงอยู่
และในช่วงเย็นวันเดียวกันนั้น เวลา สิบหกนาฬิกา วัฒนธรรมจังหวัดน่านร่วมกับภาคีเครือข่ายวัฒนธรรมภาคเหนือ เปิดตัวตลาดบกสืบสานวัฒนธรรมไทย ณ ถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่าน จังหวัดน่าน
รักษาไปตราบจนชั่วลูกชั่วหลานกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะช่วงนี้นะคะเป็นการเปิดตัวตลาดบกสืบสานวัฒนธรรมไทย
นายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน กล่าวต้อนรับ
เสริมวัฒนธรรมประธานในพิธีครับ ท่านวราพันธ์ ชัยชนะสิริรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ท่านวัฒนธรรมจังหวัด และผู้แทนทั้งสิบเอ็ดจังหวัดครับ ท่าน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ของจังหวัดน่าน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำที่ขับเคลื่อนกิจกรรมถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่าน และแขกผู้มีเกียรติตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชน และ ผู้ที่สัญจรท่องเที่ยวในข่วงเมืองข่วงน้อยในวันนี้ทุกท่านครับ จากนี้กาดข่วงเมืองน่านยังเป็นกาดอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เราพยายามรณรงค์ในเรื่องของคาร์บอน ที่เป็นศูนย์ให้ได้
โอกาสนี้นางสาววราพรรณ ชัยชนะศิริ รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกล่าวรายงาน
ส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดตัว สิบ ตลาดบก หก ตลาดน้ำ สืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่านในวันนี้ ด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ดำเนินโครงการการส่งเสริมอัตลักษณ์ชุมชน อัตลักษณ์ไทยสู่เส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม สิบ ตลาดบก หก ตลาดน้ำ สืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคัดเลือกตลาดบกและตลาดน้ำที่มีศักยภาพ และมีความพร้อมในการพัฒนาเป็นตลาดสืบสานวัฒนธรรมไทย เพื่อส่งเสริมให้เกิดการกระตุ้น
ภายในงานยังมีการเสวนาในหัวข้อเรื่องอารยนาวา ซึ่งได้พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมเรือในประเทศไทย และขนบประเพณีของแต่ละภาคเกี่ยวกับเรือ
โมสรไลออนนะครับ มีคหบดีนราธิวาสก็มานั่งคิดว่าจะ ทำอะไรที่จะถวายเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีที่เสด็จมาประทับและก็มาเยี่ยมเยียนราษฎรนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงมรสุมนะครับ แล้วเรือนี่เรือกอและเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรือหาปลานะครับ
เดิมนี่เป็นเรือประมงใช่ไหมครับ
เป็นเรือประมงนะครับ เป็นเรือประมง
โอ้โหเรือประมงในสวยสดงดงามมากนะครับ
นะครับ ครับอ่าวันนี้ได้ทำเรือจำลองมานะครับ แต่เรือจริงก็สภาพแบบนี้นะครับ เขียนลายสวยงามแบบนี้ ตอนเย็นๆ ถ้าใครได้ไปอยู่ที่ปากอ่าวนะครับ ที่อ่าวที่นราธิวาสนะครับ สี่ห้าลำขับตามกันมา ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมาก
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เรากังวลว่าวันหนึ่งจะหายไปหรือไม่อย่างไร ผมกลับจะย้อนมาถึงที่ว่าวิถีชีวิตจริงๆเนี่ย ผมพายเรือแข่ง ตั้งแต่ประถมฮะ แข่งเรือมาดครับ พอมาอยู่ ฝึกหัดครู องค์พระกฐินเนี่ยนะครับที่วัดเจ้าเจ็ดก็เรียกสุวรรณหงษ์เป็นจำลองหน้าพระที่นั่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะฝากว่าเป็นไปได้ไหม เรือที่เป็นวิถีชีวิตที่ผมจัดอยู่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยคือเอาวิถีชีวิตเป็นตัวตั้งเช่น เรือมาด ก่อนที่มาแข่งเรือยาวพายเรือยาวเนี่ยวิถีชีวิตมาแข่งเพราะเราในลำน้ำลำคลองก็จะมีผลกระทบในการพัฒนาเรื่องของน้ำราชธานีเก่าอู่ข้าวอู่น้ำเลือดล้ำการกวีนะครับคุณดีศรียาแล้วก็เรือข้ามรดกโลกสุดท้ายครับ
เดี๋ยวเราต้องตาม
สิ่งที่ผมได้ปฏิบัติมาถึงทุกวันนี้โอกาสดีแล้วครับมังท่านอธิบดีด้วยความรู้เป็นเฮเรือเพราะเฮเรือสำหรับพระราชพิธี แต่เพลงที่ผมร้องขณะนี้เป็นเพลงเรือตั้งแต่สมัยพระเพทราชาท่านขึ้นของราช คนสุพรรณ ก็มาแสดงเล่นเพลงเรือจึงมีกฎมนเทียนบานห้ามเอาเพลงเรือไปเล่นในพระราชวังเพราะว่ามันเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเอาไปศึกษาดูครับจนกระทั่งเป็นบุพเพสันนิวาสและถ้าลองจำได้ครับผมเคยเสนอให้กระทรวงวัฒนธรรมให้ รางวัลกับบุพเพสันนิวาสวันนี้มีผมเออ เลย ให้ เชียบเชียบยอก่อนขึ้นวางคิ้วสิบนิ้วลูกประนมลูกจะขอกราบกลม วันทาลูกจะไหว พระพุทธที่บริสุทธิ์เลิศล้ำลูกจะไหวพระธรรม ที่เลิศล่าฮา ให้
อีกทั้งยังมีการแสดงต่างๆของเครือข่ายผู้เข้าร่วมและสมาชิกชุมชนภูมินทร์ท่าลี่อีกด้วย
เลยล่ะค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดสาวน่านจ่ายกาดควงเมืองน่านค่ะ
เชิญเลยครับ และนี่ก็คือการแสดงชุดสาวน่านใจกาดข่วงเมืองน่านนะครับ ขอเรียนเชิญที่ปรึกษากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้บันทึกภาพร่วมกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีได้เลยนะคะ นะคะเนื่องจากว่าปี หกสาม หกสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีโควิดนะคะ เป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเมืองก็ชัตดาวน์ไปนะคะ หลาย ๆ ตลาดถึงขั้นปิดตัวนะคะ และกลับมาเปิดตัวแบบนี้จังหวัดน่านของเราก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงวัฒนธรรม และ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ที่เลือกจังหวัดน่านให้เป็นหนึ่งในสิบของตลาดบกค่ะ แข่งเรือในแต่ละจังหวัดด้วยค่ะ
แล้วก็จะมีเรือจำลองของแต่ละจังหวัดนะครับ มาตั้งแสดงอยู่บริเวณรอบๆสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ด้วย ท่านสามารถไปเยี่ยมชมนิทรรศการแล้วก็บันทึกภาพร่วมกันได้เลยนะครับ
จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์